ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับผม RasPuMai แล้ววันนี้คุณอยู่ในเกม ZIC Zombies in City เช่นเคยนะครับผมก็ นี่ก็จะเป็น part สุดท้ายของเกมนี้แล้วนะฮะที่เราจะได้บอกลาเกมนี้กันนะฮะ โอเคแล้วก็ปรับอะไรสักนิดนึงนะฮะ ดูเหมือนมันจะหันช้ามากเลยนะฮะ นี่หรือเปล่า โอเคนะฮะถ้าแค่นี้แหละ แล้วก็ไปกันเลยนะฮะโอ้โหมีปืนให้เก็บ นี่ก็จะเป็นด่านสุดท้ายนะครับที่ เราจะเล่นเกมนี้กันนะฮะ แล้วก็จะปิดโปรเจกต์เกมนี้ไป ไม่ใช่ปิดโปรเจกต์ดิ หยุดแค่นั่นแหละ อ้าวทำไมเป็นแบบหันแบบนี้ทุกคน โอ้โห แจกแหลกเลยนะฮะ เก็บไว้กับมันลุงนี่คนเดียวเลย ปืนอะไรก็เก็บให้หมดเลยครับ มีอะไรเขาให้ก็เก็บเลย ใช้ปืนนี้แล้วกัน แรงดีนะฮะปืนนี้ โอ้ เออทุกคน กระตุกกระตุกเกิดอาการกระตุกนิดนึง เวลาผมกดอันเดินแล้วก็กดหันหัวนะครับ มันจะไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่อ่ะ โอเคขอผ่อนเสียงก่อน โอเคนิดเดียว นะฮะ โอเค ลูกซอง โหนะมีอยู่ตรงนั้น ยิงเลยนะฮะ ระบบการเดินเป็นแปลกๆนะครับ ไม่รู้มันแปลกๆสำหรับผมนะทุกคน ที่ตอนนี้ก็ยิงไปก่อนนะไม่มีอะไรละ ซอมบี้นี่มาเยอะกันจริงๆเลยนะพวกแกเนี่ย โอ้โห โอ้โห ปืนครับทุกคน minigun นะฮะ ชื่อ minigun แต่ว่าไม่มินิสมชื่อเลยนะฮะคือมันใหญ่กว่าชื่อนั่นเอง โอเค ยิงไหมฮะโอ้โห ยิงไหมฮะยิงแหลกไป นี่นะฮะ โอเคนะครับมากันต่อเลยนะครับ ก็ตัดไปแป๊บหนึ่งนะครับผมไม่มีอะไรมากนะฮะ ร้อนนะฮะไปเปิดพัดลม <laughs> โอเคนะฮะ ถ้าเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยครับคือมันร้อนจริงๆนะฮะ โอ้แล้วซอมบี้มาเยอะมากเลยนะฮะตอนนี้ก็ ลุมยิงนะฮะจังหวะนี้ ซอมบี้เป็นแค่พวกซอมบี้กระจอกกระจอกจะทำอะไรพวกเราซ้ำได้กัน โอ้แล้วมากันแบบนี้ฮะอ๋อ มาอะไรกันขนาดนั้น ตายไปให้หมด ตาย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 เฮ้ย โหคนป่าจะดาวแล้วนะไม่ใช่ดาวนะมันล้มนอนลงกับพื้น แล้วก็ชุบไปครับชุบแบบนี้เลย ซอมบี้อะไรไม่หิวเนื้อคนใช้ปืนยิงคนเฉยเลย <laughs> แปลกดีโอ้โหโอ้โหแล้ว ซอมบี้ฮะโอ้โหยิงกัน แล้วก็นำซัมบาเซลเลยนะฮะ โอเค เก็บยาขึ้นมาครับแล้วก็ลุยต่อเลย ใช้เคียนหมดก่อนดีกว่า โอ้ F16 ฮะ โอเคโอเคนี่นะ37นัดตรงนี้หรือเปล่าใช่ฮะ ที่เล่นเกมนี้มานานก็รู้เลยนะว่า เนี่ยตรงไหนมันแบบบางๆอย่างนี้เนี่ยโอ้โห แทบจะคิดทุกอันนะว่ามันมีซอมบี้หมดนะฮะ แล้วสลับมาเล่น M16 แทนนะฮะ M4 ฮะ M4 แล้วไงครับมาไงว่าแล้วไง ตรงไหนมีที่บางๆปิดไว้เนียนๆเนี่ยซอมบี้จะชอบเขาจะชอบซอมบี้ไว้ตรงนั้นนะฮะ แล้วยังไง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 ช็อตนี้ โอ้โห โอเค ก็ยิงไปยิงไปฮะจังหวะนี้ โอ้ไม่ยิงไปไม่เคลียร์อะไรเลย ยังไงเนี่ยสำเร็จตัวนี้ เอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ทุกคน ผมจะตายผมจะตาย ยาโอ้โหนี่ไง สวย ถึงเวลาไม่หน่อยนะเพื่อนเอ้ยโอ้โหเห็นปืนนะฮะทางนี้ แต่เดี๋ยว ยิงเล่นเลยแล้วกันโอ้โห แล้วทุกอย่างของปืนนี้หายไปหมดเลยนะฮะ อ้าวแล้วตายกันหมดเลย โอ้โหแล้วปืนที่เก็บมาครับหายหมดเลยนะฮะ โอ้โหผิดพลาดอย่างแรงเลย ช็อตนี่ของทุกอย่างหายไปหมดเลย ช็อตนี่ โอเคตรงนี้อีก3ตัวหรือ4ตัว4ตัวนะฮะ เอายังไงมาไอ้พวกซอมบี้ โอเค อ้าวเหลืออีกตัวหนึ่งโอเคนะฮะ ไป โอ้นี่ไงยาโอเค เก็บเรียบร้อยแล้วก็มาเลยนะฮะ เฮ้ยมันจะวิ่งมาแล้วโอ้โห แบบนี้เข้าไปครับคนป่าไปแทงก่อนเลย โอเคตรงนี้ยังอยู่ตรงนี้เนาะ ยิงไปฮะ คิดแล้วมากด่านสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็จะ จบเกมนี้สักที โอ้ซอมบี้ โอ้ซอมบี้ชาวล็อกโยกหัวกันไปตามจังหวะเสียงปืนโอ้โหแล้วอยู่กันเป็นฝูงเลยนะฮะ เอาดิ เอาสิเอาสิเอาสิ นี่ เก็บระเบิดสิ อ๋อต้องขึ้นไปเหยียบหรือเปล่าโอเคฮะ ได้มาหนึ่งก้อน น้อยหน่านั่นเอง กระสุนปืน ยูซี่นะฮะโอ้ยเอ้ยโอ้โหตายได้ทำตัวไร้ประโยชน์อีก โดดข้ามเลย ยิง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 โอ้โหโอ้ยเราจะหันหน้ามาหาผมทำไมคุณคนป่าฮัลโหล แล้วติดอะไรก็ไม่รู้หมดตัวไปหมดเลย อือหือ มีตรงนี้อีกเหรอ ไม่คิดว่ามีนะฮะหันมามั่วๆเจอเฉย โอเคโอเคโอ้โหหัน ให้มันแบบ speed กว่านี้ได้ไหมเนี่ยฮัลโหล หันแบบโคตรจะ slow motion เลย แล้วเก็บปืนมาโอเค เก็บกระสุน ไปต่อเลยนะฮะ โอเคฮะตรงนี้ ยิงยิงยิงโอ้โหกราดไปเลยนะฮะไม่รู้จะพูดอะไรดีก็กริงยิงยิงพูดคำว่ายิงยิงยิงเนี่ยทั้งคลิปเลยนะฮะ โอเคโอเคอีกละ ไปกันต่อฮะ ไปกันต่อครับจังหวะนี้ ซอมบี้ก็มาเยอะมากเลยครับ เฮ้ยใกล้ถึงยังเนี่ยเฮ้ยเหมือนใกล้ถึงแล้วนะฮะใช่หรือเปล่าไม่ใช่ ก็เคยเล่นมาแล้วนะครับด่านนี้ ถ้าใกล้ถึงมันก็จะมีจรวดนำให้เราขึ้นไป นั่นเองนะฮะ โอ้โหโอ้โหจะตาย จะตาย ลูกซองฮะ ตัวนี้อะไรเนี่ย อ้าวถึงแล้วเหรอยัง นี่ไงครับใกล้ถึงแล้วเห็นไหมครับการอวกาศตรงนั้นนะ จรวดนะครับจรวดยานอวกาศ เรียกจะเป็นเอเลี่ยนเลยโอ้โห โอ้โหแล้วผมแตกไปครับจังหวะนี้ อย่ายิงกระดาษไปปืนที่ไม่มีความแรงอะไรเลย ยิงครับจ่อหัวไป <laughs> คนป่าทำอะไรบ้างดิ นี่ หลวงพ่อไม่สนละ หลวงพ่อไม่สนแล้ว โอเค แล้วก็ไปชุบ ตู้หัวเท่านะฮะ อ้าวทำไมนะสลับได้จังอะ ได้สักทีแล้วก็เก็บปืนนี้ให้พัตรูนะฮะ โอเค ปึ๊บสลับ M4 มา เอาดิ เอาดิ ในใจแค่ไหนก็มาดิ สักหน่อยอ๋อนี่ไงครับตรงนั้นเห็นแล้ว โอเค โอ้โห แล้วคือแจกก่อนถึงเลยเนี่ย แจกก่อนถึงหรือยังไงใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ มาครับ มาเรื่อยๆครับ เราก็ยิงเรื่อยๆเหมือนกัน มาแค่ไหนยิงให้หมดครับ เกมนี้มีแล้วนะวิ่งตามลูกศรไป โอเค แจกมินิกันตรงนี้ ปั๊บ เก็บกระสุนไม่ได้ อะไรกระสุนคนละแบบกันเหรอ โอเคฮะ ถึงตรงสุดท้ายแล้ว ยิงมันให้หมดไปเลย หมดหรือยัง ยังไม่หมด ยิงเอง กระสุนหมด ระเบิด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 ไม่มีเอาลืมไปตายแล้วตอนนั้นของหายหมด ปืนนั่นมาปืนนั่นมานี่ฮ่าฮ่าเจอแล้วปืดลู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 ด ยิงโดนบ้างไหมเนี่ย ยิงไปยิงเอ้ยมันอึดจังวะมันอึดแปลกๆแล้วยิงแล้ววิ่งไปโอ้ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยิงต่อ ยิงต่อไม่รอแล้วนะ ยิงต่อไม่รอแล้วนะยิงต่อไม่รอแล้วนะ จบแล้วนะฮะโอ้โห วิ่งไปฮะ โอเค โอเคพวกคุณนั่งดีๆนะดูเหมือนนี่จะเป็นการเดินทางที่ยาวนานนะ เฮ้ยพวกมันออกไปจากเกาะของพวกเราแล้วฮ่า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  โปรดติดตามตอนต่อไปโอเคฮะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ ZIC Zombies in City นะครับส่วนหน้าของคนคุกที่ตอนนั้นเสียสละไปนะครับก็ยังไม่ตายนะครับสรุปว่ากลายเป็นผีดิบในป่านะครับแล้วก็กลายเป็นราชาของพวกซอมบี้ในป่านั้นไปแทนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย see you again.